เสาร์วันที่สามนะครับ เดี๋ยวเราสิออกไป ตัดใบกล้วยก่อนนะครับวันนี้สิไปฝังท่อ แล้วก็ไปถางป่าออก เดี๋ยวรอ คนมาเฮ็ดซอยกัน เดี๋ยวตอนนี้ออกไปตัดใบกล้วยทา เดี๋ยวสิเขามากินเขาก็สิออกไปไหม โอเคไปครับ เดี๋ยวครับนี่กล้วยปลูกไหม กับผ่านแหลงมานะครับมันก็เลยต้องมาแต่งนี่จังสิ อันเครือกไอ้ ไอ้นี่มันขึ้นนี่เราต้องตัดออกครับตัดแต่ง เนี่ยใบมัน ผ่านแรงมามันกำลังแตกยอดใหม่นี่ครับ มันได้น้ำนี่กำลังแตกยอดใหม่ เราก็ต้องแต่งใบลางออกงั้นเบิดตึกสวนนะครับ เห็นไหม ตรงยางแต่งเบิด ใบ ตกใบแห้งอยู่หน้าหน่อยตายไปแน่ก็มีแหละครับ อันนี้ก็ไข่แน่อยู่ มัน มันหลอดมาให้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปตกแต่งให้มันแล้ว อ่ะ
ใกล้กัน
มาครับมื้อนี้ถางป่า
ไอ้เบิร์นออกมาเนี่ยผมเอ้ยมัน
มาพี่เด้อมาพี่ ถางป่า ทำคาเฟ่นี่ เดี๋ยวจะกวดตรงนี้เอาเป็นแปลนนะครับ ชมวิวสองฝั่ง
เอาอีกอย่างเนาะมาใส่เนาะไปพิมพ์ในทางอื่นเนาะ
ใช่ยัง
นี่เด้มันนี่ เอาไปกองไว้หมองเดินเดินไว้แต่สุม นั่นเห็นบ่
ไป
บอกให้ออกมาเล่นไกลๆกัน
มาพี่มาพี่มามามาเล่นพี่ มากวดพี่เร็ว มันยังมีประโยชน์แล้ว นี่นะครับไปกวด
แม่
มันไม่แย่ยังมันเด็ก
ฝนตกแล้วครับนี่
เอาไปใส่นะโอ้ย
หลบฝนหลบฝน
กระเป๋าสีเปียก
ไม่กระเป๋าเงินล้านไปเปียกอีกนะ
นั่นเลย
หลบฝนกันครับฝนตก
แม่
ฟ้าห้องบักยางแห้ง
แล้วจะว่าแล้วจะว่ามันแม่งเนาะ
นี่ บรรยากาศก็ดีแต่วะ
โอ้ยไปเลยลูกกินเลย
เอาก็ต้องบอกเลยแม่เอาไปแม่บอก คนบ้านนี่
ไป
แล้วฝนตก
อ๋อเบิร์ไอเดียบอกโฟกัสกินก๋วยเตี๋ยวตอนฝนตก อ๋อโซ่เบิร์โฟกัส นี่ ไม่ต้องอาศัยสวยนะ โอ้ พอพอไออุ่น โอ้ทางป่าเกือบเลี้ยวครับบ่เลี้ยว นี่นะฮะป่าที่เขาทางฝนตกก็โลฝนไปแล้วก็ มาทางต่อ นี่นะครับโอ้ ทางออกก็แปลนตาสบายตาดี เหลืออีกอยู่น้อยๆครับมืออื่นมาสัตว์ต่อ ทางปลานี่แล้วจะมาทางปลานี่ต่อ สองปลา เหลืออีกบ่หลายซ้ำ แต่ว่าเบิดแห้งก่อนล่ะ มันยากน้ำน้ำครับ แต่บ่มีน้ำสิแล้วอยู่ อืม ทางออกก็สิได้ วิวทุ่งนาสวยๆ โอ้ย เบิดบ่ยายล้อม
เบิดเบิดพุ่นเอาไอ้ตัวพุ่นมาใส่น้ำ
ว้า
เอาไปทีเดียวเลย
นี่ฝนตกมาใส่กกไม้ให้พอดีครับปลูกเมื่อวาน
ต้นเชื่อบ่ปลูกเมื่อปลูกไปแล้ว
อิหยังอะ
ต้นเชื่อ
ท่านได้ปลูกแล้ว
หาหมองมาได้หาหมองลงมาได้
หาหมองมาท่านได้ เฮ้ย
เพราะว่าลังโยนไข่อยู่มีหลอมจะจะผ้าปาก
หายใจบ่หัวท้องล่ะ
เออจะเห็นตัวกันหาหมองลงใหญ่อะไรโยนไข่เห็นตัว
มาแต่หกโมงเช้าพุ่นเด้อเขามื้อเช้าอ่ะ
หกโมงเช้ามองดีก็บ่เห็นกูบ่ได้บอกไปตัดใบกล้วยได้หรอ
เอาคนไปตัดใบกล้วยเนาะเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิมาโชว์ skill การ เดี๋ยวมาโชว์ skill การจับปลามือเปล่า ไปเบิ่งพ่อใหญ่สุธีกัน ฝีมือโอ้ โอ้ย นึกว่าเป็นปลามีแต่เสียบอกหอยห่องเลยนี่
โอ้ ก็เป็นน้ำน้ำสิบกเบิด
ต้องอ่านเกมก่อน
เฮ้ ก็เป็นน้ำน้ำสิบกเบิดเบิดเบิด
ครับ ระวังน้ำเมืองลุงอยู่ไหมครับ
อีน้ำก็เบิด
เมืองพ่อใหญ่ใส่เบ็ดกับพ่อใหญ่ มา
น้ำที่บกเบิด
อยู่นี่เนาะ
ไร
ยืนนี่มึง
สาไงน่ะ
ลุงสิลงไปงมปลาอยู่นี่ สิไปยืนไส
ผู้นึงตกเบ็ดผู้นึงลงไปงมปลาของมันจะกินเบ็ดคนเดียวอ่ะ
นี่ครับแกงปลา ไปจับปลาขึ้นมาได้ในสระ โอ้ไข่ปลาไหม ไข่ปลานิ่นบอกไอ้ดอนนั่นนี่
ใส่
นี่โอ้ นี่วะยิบอย่า
ไอ้ร้านเต่ากิน
เอา
เอากินเลยนั่น ค่อยๆเด้อมันห่อนเด้อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันห่อนเดี๋ยวลุงเสียวให้
บัดนี้บักพริกผงจะใส่ถ้วยใดบัด มีตะบัดเลย มันจังหอน
เออโอ้เก่ง
พริกผงจะใส่ถ้วยใด
เอาอันสอนมาตัก
เอา
เออใส่
น้อง
เออใส่
มา
มันใส่จานอย่างนั้นคือเป็นเส้นเส้นล่างอะไปนี่ คือเป็นเส้นอยู่คือเก่าอยู่
มันหมดขูลงบ่
อยู่ส่วนนี้
เป่าโอ้ยหมดลงเอาเป่าออกแน่น
บ่ น้องวมอันนี้กินไหนบ่
กินได้
ใช่ลูก
ไข่ลวกมากินไข่ป้าไปนั่เอาไข่ป้าโซ่ให้เขาเบิ่งนี่นี่ไอ้โฟกัสเอาไข่ป้าให้ เอาโซ่ให้กล่องเบิ่งเอา
อีพักกระโดดมองนี่บ่ผ่านเด้
อืมนี่ไข่ป้าเมืองเอ
เออ มันมาผ่านจังเนี่ยดอก เป็นน่าจะแซ่บแล้วอยู่นี่
อไข่ปลายืน ไข่ปลาดุก
เอาไข่ปลาเข็งเอา
อืมไข่ปลาเค็ง
ไข่ปลาเข็งเอา
นี่เอายีบ เอ
บักไอ้ ตุนคือบ่กินไข่ปลาน้ำเขา
้ยพ่อใหญ่กินข้าวแซ่บ
เอ้ย
น้องอุ้มแล้ว
พ่อ
อ
เนี่ย
ใหญ่ดอนกินข้าวได้หลายคัก
ี
แล้วเนี่ย
กินได้หลายลูกกินได้หลาย
กินได้เลยครับผม
เฮ้ยอีอ่อนบ่มีบุญวาสนามื้อนี้
เขาก็กินแหละ
<laughs> มาสองมื้อบ่ได้กินน้ำเขา
เขาก็ได้กินเหล้านั่นละกับเบียร์
อีนางลอยกินอ่ะ
มันสั่นวะ
แถมหัว
เขาอิ่มแล้วมาเบิ่งเด็กหน่อยตีกันก่อน
สองหัวเลยหัวเดียวพ่อใจเห็นสองหัว
ฮะ บางทีลุงอย่าไปหาเสียมให้ปะ
พูดได้ว่ากล่องมันแน่หนา
เดี๋ยวไปหาขุด หน่อกล้วยต่อครับไป
กูบ่ให้สัมภาษณ์หยังเด้อ
เอามึงถือไปก่อนกูจะแบกไม่กัน
กูบ่ให้สัมภาษณ์หยังเด้อกูบ่มีแนวเว้า
มึงบ่ต้องสัมผัสกูสัมผัสเอง
สิสัมภาษณ์หยังกู
กูได้สัมผัสมึงกูอีก ไม่ กูลืมปลูกอันนี้ตัวนี้หามือกี่คัน มืออื่นผุนละกู
นี่เด็กเป็นเดือน
ฮะ
เดียวนี่นะ
ยังก่อ
เดือนเดียวนี่นะ
เออ เฮ้ยมือตัวใหม่ก็ต้องปลูกเมื่อวานนั่นเนี่ยนะ
มาทวงกันได้
บ่มาบ่ได้มาสามเดือนแล้ว นี่ครับพามาชมวิว สุดยอดวิวที่สวนผมเองครับ โอ้
รุ่นใดเนี่ย
ดีใจ
เอ้าไม่โกปูเหรอ
บ่
กูใส่โกปู ฮีโร่ แปด
ไอ้ มือที่ สี่นะครับ การตื่นมาทำสวนเดี๋ยวมื้อนี้ออกไปตัดใบกล้วยอีกสวนหนึ่งครับ แล้วก็สิกลับมา ไปถางป่าหม้องเก่าต่อให้มันแล้ว จะโอ้ยงานหลายครับแล้วก็ บ่ได้ไปแล้วมีคนตื่นมาบุนี่ อิหยังอะ ไปกินกาแฟน้ำบักเสย นี่ครับมาเบิ่งกล้วยสิขุดกล้วยไปปลูกเสริม
มันบ่ทันเปลี่ยน
โอ้ข้าวโพดนี่ยังนี่
หวาน
ข้าวโพดหวาน
นี่ไงคน
โอ้ยมันหลายเดือนมันสิแล้วบ่เนาะผู้เดียว
เดียวแล้วว่าลูกน้องกัน แต่มันสิมาบ่มาวันนี้ ที่ว่า เอาดีเลย หาเอ้ย
ว่ามันหลายเด้นี่
ก็หลายแล้วเนาะ
น้อยๆเพิ่นว่า
แล้วยานว่าบ่เอาว่าเอาหน่อยเนาะ
เออ
เอ้ย
อีพุ่นน่ะแม่นเบิดนั่น
ได้พอแล้วเอาเลยเหลือไป กิโลกูไม่อ่ะ
สามอันนั่นเอาแบบเลือกเอาแต่แบบนั้นที่จริง
ตัวนี้นะคน
ที่ว่าบ่
ก้อนน้ำมึงไม่หมดน่ะ
เอา
เอาซับอย่างไรเอาหนีเลยบ่
เอาหายเลย
ห่วย
โอ้มาใส่คนปวดถือเสียงมันหน่อยโพดเอานี้เนี่ย
เอา ระวังต่อน้ำบนเด้อ
เออจับไปหุ่นละห้วย
งัดแม่มไปหอดตอนอยู่นะ
กูจะปานนั้นทับพาลงหันเนี่ยนี่
นี่นะ
อืม
เออ เออ นั่นนะไปบนหุ่นละ
เอาไปไหม
เยี่ยมต้นมันสิประโยชน์หยัง
ไม่ใช่เบ็ดนั่น
เออจับจับจับขอยขอยเอาเบ็ดมาจะได้ไม่รอบขอยตกลงกับเจ้าไอ้หมู่บ้านขอยบ่ลืมเลย
เขาตกลงว่าจะได้
ตกลงว่าขอยสิเอาเบ็ดมา ว่าผู้ใดสิได้ผู้ใดแพ้เสียเหล่า
เออ
โอ้กูมีเงินใช้
งัดไปค่อย งัดต้นมันไปทางวิดอก
เอา
เออ
โอ้ย
มันทนเสียเอามันบ่ออก
งัดต้นนี้ไปหุ่นว่าทางวิดอก
โอ้ยมึงเอาเด็กหน่อยไปส่งสิ
เออมันเด่นนะ
อ่ะ ออกสะบัด
โอ้ยยัน
งัดไปทางวิดอก
โอ้ย ได้หอดคูน โอ้ย
ไปหมดนั่นล่ะไปหมดที่หมด
โอ้ย โอ้ย
ไปหยังคือดึงคอยเถอะ
มันจะหักเว้ยมันหักแล้วมัน
เออนั่น มันบ่หักดอก เออนั่น
หากระจ้างมันยังมันป่วยกูตัว
โอ้ได้ไงดอกเนาะ
กูเป็นคนกูเป็นคนกลตัวนี้
เออ
ระวังทอเด้อน่ะ
เอาบ่นี่
เอา
เอาทอได้ทอเด้อ
ตัดไปหุ่นแล้วพวกอื่น
บอกไปหาซับไปกันนะ ซับไปแล้ว
โอ้ย
เออมีคนมาเอาอีกบ่นี่
เขาเขาเขาเอาไว้อยู่ บ่ท่านเห็นมาเอา
ผู้ใด
เอาเขาเอาก่อนเลย
ผู้ใด
มาก่อนก็ได้ก่อนล่ะ
อืม หรือถ้าแก่เลย
ฮะ
เอากระบอกให้มาเอากระบอกมาเอาเนาะผู้เขามาเอาเลยเขาก็เอาไปทำตัวเห็นบ่
อืม
ก็คือจบว่าบัด นี่ว่าเขาบ่ให้บ่ได้เลย
เดี๋ยวผมเอาเองเนาะ
ฮ้อนฮ้อน ให้พ้นเพิ่นจองแล้ว
แล้ว มาซื้อลูกกล้วยเด้อ
อืม
นี่กล้วยได้มีลูกมีแต่นอ
มักซื้อนอกล้วยพันกล้วย
อืม
กำลังเขากลหลุมถลุมไร่อยู่นี่ ใช่ล่ะ
นอละยี่สิบบาทสามนอร้อยวันตัว
นอละยี่สิบสามนอร้อย
เฮ้ยเอ็ดนอละยี่สิบอยู่ไส
สามนอร้อยเลย
เออนอละสามสิบห้าบาท
ว่าอันนอละยี่สิบแต่ว่าสามนอร้อยแหมสุดท้ายมัน
เออ หัวเขาก็ซื้อนอเดียวแหล้วเนาะ ยี่สิบบาท มามือละมือละนอ
เขาเขากับว่าขายขันว่าอะไรสามสามนอเขาสิขายเป็นร้อย
เออ
เด้
ขายเป็นร้อย
นอละยี่สิบนอเดียวบ่ขาย
เออ
บ่ขาย
ขายสามนอ
ขายสามนอร้อยกัน เขามาหอดเขาก็วางสันนี่ไป
นี่แม่ขาขายเรามีถึง
เอ้า
แนมไปไกลๆเห็นแต่ว่าห้าสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
บัดไปเบิ่งไกลๆตัวเครื่องมันเขียนตัวน้อย
อืม
ทับคู่นี่ออกก็ได้สองอัน
บัดโลตัวบักใหญ่
อืม
ที่แรกไม่ได้จังสันละ
โอ้ย คือถือแค่โลละห้าสิบบาทเรา
เออ
ไปสั่งเอาสองโล ไปแน่มึงนี่ เครื่องมันตัวท้อเล็บนี่วะ
อีกล้วยตัดไปตำไหม
ว่าจะติดตาม
ยืม
ทั้งทั้งหมดแปดร้อยกันให้ตู้ตู้ใจหก
แปดร้อยเนาะแปดร้อยบังเงินนะ
เออแปดร้อยเงินให้ตู้ใจหก
เจ้โอเค
เออเหลืออีกสองร้อยว่าจะซื้อเบียร์แล้ววะ
ก็กันแถมตัวไปอีกสองต้น แถมแถมกล้วยอีกสองต้น
อุ้มเรากูยังบ่
อ่า ได้ถึงหัวจังเนาะ
เดี๋ยวแล้วกันแถมตัวไปสองมันสิเท่าไหร่กัน
หัว
กันแถมตัวไปหกว่ะ
เดี๋ยวพอยี่สิบบ่จังเนาะ
กันแถมตัวไปไป ไปสามต้นสี่ต้น
เจ้
ห้าต้น ตัวจ่ายกันหก
หกร้อย
ลดกันให้อีกสองร้อย
เออลดเงินลงให้อีกสองร้อย
เอาห้าร้อยครับมันจะพอดี
กันเอาหกร้อยว่าเอาหก
หรอ บ่ได้หกมันดีเงี้ยเอาหา
ทั้งหมดหกร้อยโอเค
อ่ะไป
เดี๋ยวไปเอาเงินอยู่เฮือนนำแม่เขาเด้
อันไหนรถมาท่านมาอยู่ ไปถอดวะ เอารถมาทำไม
รถเขาขี่มาอยู่
จะน้อยไม่ยี่ล้อมแล้วฝ่าเราแบกแลนก่อนนี่
อืม
แบกเสียมมอนแบกต้นกล้วย
อุ้ม
หืม
เรากูยังอยู่ดีเนาะ
โอ้ยเข้าทีมใจละ
นั่น
ไป หารถมาก่อนครับ
คือสิไปเอาดิ
โอ้มันสิหักตัวตัวเพิ่นยังถึงนี่ไหม
ไม่ได้หาอยู่ไหนนี่เดี๋ยวเพิ่งเอาสมาร์ท มึงจะกลัวตัวเดียว
โอ้ยอย่าว่าเฝ้าหักมันจะหัก
มันก็ลงมาหรอกตัวนี้
มือจะหักมือจะเฝ้าหัก
สื่อสังกะ วันนี้มันต้อง
เมียนี่ขาดเลย
วันนี้มันสื่อสังกะสีมาก่อนจังเฮ็ด ต้องเฮ็ดมือเดียวมุ่งมือเดียวให้แล้ว เพราะว่ามันจังมันค่าโลกสี
จะบอกผู้ใด
บอกเจ้าของ
นี่ แต่ซื้อมาแล้วฟังออกเลยดิ
อืม ไม่มีอยู่ในใต้กลางแล้ว
เอามาเห็น
จอดไว้อยู่
สองคนน่ะ
จ้องจนตาลายหัวใจสิวายเพราะความสวยอยากหอบหัวใจไปอยู่ด้วยยามที่จะไว้มายิ้มให้สวยถูกตายาก บ่ว่าจะมองทิศทางใด อยากอยู่ใกล้ๆได้จับได้ไป
บ่
โอ้ยบังหน้ามึงดี
ต้องไปขุดนะงานนะมาขุดหมองกกกล้วยเห็นไหม เออเว้นซ่อง อืม นี่เด้เพิ่นนี่ ตัวขุดไว้เอ้า
พูดเลยมีหล่อมาปลูกเราก็ปลูกนี่เดี๋ยวคุ้มนึงกูพูดเลย นี่ยังว่าพวกมึงในปลูกของคืออันอันเว้นไว้สิวะ
พอดี
หลุมก็ขุดให้จะได้บ่ประกาศปลูก ถ้าพากันอยู่ไปบอกย่างไก่ผีหลุมแซวซาอยู่ คุ้ม เต้าปลูกจะว่าดู เดี๋ยวลงหันน้ำบ่
อืม
อู้ต้นนี้แต่ว่า นี่วะ
อืม
ทีพูดเอามาตัดสิซะ
เฮ้ย บ่อยากให้มันไก่ต้นนี้แห้ง อันนี้ต้นนั้นออก
แม่ต้องพี่ต้องพี่ได้เออ
ต้นนี้ออก นี่โอ้โอ้มันก็มาไก่โกกนี่ตัวนี้ เออนี่ละ เอาไปโรยตัวกระหยาโกกนั่นไว้นั่นตื่นนะ พอ
ผมเนี่ยไว้ใช้บัตรไปพูดแล้ว
ไป อืม เออ
มันจะบ่ไก่กันดอกไก่อยู่
อือฮึ โอ้แท้ ได้ใบตกผมก็สิ ตัดออกเลย อืมได้อยู่ เดี๋ยวปุ๋ยมาหยอดที่ว่าที่นี่ไผว่าสิหยอดไปหยอดแต่กล้วยดีกว่า ไปครับเดี๋ยวไปหยอดปุ๋ยกล้วยแล้วก็ มองนี่อีกยัก ทีนึงก็ยังโทรมาบอกเขาหยอดปุ๋ย ไป แล้วแล้วครับเมื่อนี้ กลับกรุงเทพหาเฮ็ดงานต่อครับ ได้ครับ เวียกหลายอยู่ ได้แนวกลับกรุงเทพ ข้าวสาร กับหน่อไม้ ผักขะแยง ไปฝากผู้จัดการ
มามาใส่ ครับ
มามาเบิ่ง ที่ทำการทิดอุ้ม
มาถ่ายนี่แน่นี่ตัวไม่นะ
ไปแล้วครับรอขึ้นรถ <coughs> พอกันกรุงเทพครับบาย